สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Joomla นะครับ ก็เราจะมาต่อเรื่องเมนูนะครับ ก็ครั้งก่อนหน้านั้นเราพูดถึงเมนูที่ชี้ไปยังหน้า Article แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูการแก้ไขเมนูกันก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเมนูนะครับ เช่นตัวโปรโมชั่นนี้ที่เราสร้างไว้ครั้งที่แล้ว กดเข้าไปนะครับ จะเป็นการ edit นะครับ ก็เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ครับ คราวนี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น new 2020 นะครับ อะไรอาจจะไว้คงเดิมก็ได้นะครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนก็ลบทิ้งแล้วก็ให้ระบบมันเจนขึ้นมาใหม่ให้นะครับ โดยตัวอะไรนี้จะมีผลในการลิงก์นะครับ เวลาเราลิงก์ไปหน้าใดก็ตามเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่าชื่อลิงก์ข้างบนเนี่ยมันจะตรงกับอะไรนะครับ อยู่นะครับ ตรงตามชื่อนี้นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนมันแล้วเราทำลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนลิงก์ตัวนั้นด้วยนะครับ ว่าชื่อตรงอะไรนี้จะเปลี่ยนครับ ก็คราวนี้เรามาที่เมนู Item Type อีกทีนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนประเภทของเมนูจาก Single Article นะครับเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็เราก็ select ครับ คราวนี้เรามาที่ส่วนของ Article นะครับ แล้วก็มาดูส่วน Category Block นะครับ ซึ่งตัว Category Block เนี่ยจะเป็นการสร้างเมนูที่ลิงก์ไปยังตัวหมวดหมู่ของบทความของเรานะครับ หมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่ง ที่มีบทความอยู่หลาย ๆ บทความนะครับ มันก็จะเอาบทความที่อยู่ในหมวดหมู่นี้มาแสดงผลทั้งหมดนะครับ เป็นรูปแบบของ block content นะครับ ก็จะเหมือนกับบล็อกในหน้าหนังสือพิมพ์ต่าง ๆ นะครับ ที่เป็นช่อง ๆ เป็นเรียงๆแถวไปนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็คลิกที่ category block นะครับรอสักครู่นะครับ ตัวเมนู item type ก็จะเปลี่ยนเป็น category block แล้ว คราวนี้ตรงเดิมจาก select article เนี่ยก็จะเป็น choose a category นะครับ ก็ให้เราเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการจะตั้งขึ้นมาครับก็กด select นะครับมันก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ อยู่ใน category นี้นะครับ ก็เลือกสักตัวหนึ่ง เช่นอาจจะเลือก case study นะครับตัวนี้ครับมันก็จะเป็น case study แล้วครับ ผมก็ทำการเซฟหนึ่งครั้งก็กลับมา refresh ที่หน้านี้ดู นะครับเดิมจากที่เป็นหน้าบทความเดี่ยวๆยาวลงมาคราวนี้มันก็จะกลายเป็น หน้าบล็อกคอนเทนต์ที่เราจะสังเกตว่ามันจะมีรูปอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มี เทค สั้นๆเกริ่นไปนะครับ แบบเดียวกับที่เราเคยสร้างไว้ในเมนูบล็อกตัวนี้นะครับ ก็จะ คล้ายกันเป็นบล็อกแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีวิธีการแต่งให้มันดูดีขึ้นนะครับ มาดูในส่วนนี้ก่อนนะครับก็ โดยบล็อกเนี่ยถ้าเมื่อเราสร้างแล้วเนี่ยมันจะถูกบังคับให้เป็น header แสดง1ตัวใหญ่ๆแล้วก็ ตัว รองลงมาก็จะเป็นคอลัมน์2คอลัมน์นะครับโชว์อยู่ประมาณ4ข่าวนะครับแล้วก็จะเป็น ตัว next ไปเรื่อยๆนะครับหน้า2หน้า3ถ้ามันมีบทความมากกว่า5ตัวนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ ที่อยู่ในหน้าอื่นๆถัดไปโผล่ขึ้นมาเป็นลิงก์สั้นๆนะครับตรงนี้ โดยส่วนนี้เราสามารถปรับแต่งได้โดยไปที่ส่วนของ Block Layout นะครับ Block Layout เนี่ยเราก็จะมีช่องต่างๆเช่น Leading Article ก็คือบทความที่เป็นหัวเรื่องใหญ่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับโดย default ระบบมันจะตั้งไว้ที่1นะครับ ก็จะอยู่ ตัวนี้1อันนะครับ แล้วก็ Intro Article นะครับ ตั้งไว้ที่4นะครับก็คือ4ตัวล่างนี้นะครับ ก็คอลัมน์นะครับคอลัมน์ แสดงผล2คอลัมน์นะครับก็จะเป็นนี้ครับ1 2ครับเราสามารถตั้งเป็น3หรือ4ก็ได้นะครับ ก็ลิงก์นะครับลิงก์ก็คือลิงก์ที่อยู่ในหน้าถัดไปนะครับจะมี4ลิงก์นะครับตรงนี้ ก็ถูกตั้งไว้4ตัวนะครับ โดยเราจะปรับแต่งเช่นเราอาจจะไม่ต้องการ leading article ตัวนี้เราก็ตั้งเป็น0ไปนะครับ intro article นะครับเราก็อาจจะตั้งไว้สัก9ตัวนะครับ เพื่อให้มันแสดง ได้9บทความต่อ1หน้านะครับคอลัมน์นะครับเราก็ตั้งให้มันเป็นระเบียบเช่นเราตั้งเป็น9เนี่ยเราก็อาจจะตั้งเป็น3คอลัมน์นะครับ ถ้าเราตั้งเป็นสัก8 article เนี่ยเราตั้งไว้2ให้มันเป็นเลขคู่นะครับ ส่วนลิงก์นี้เราอยากให้มีก็ได้นะครับหรือจะ ดูแล้วมันไม่มีก็เราก็ใส่0ไปนะครับก็ไม่ต้องการแล้วเราก็เซฟ ก็มา refresh หน้านี้ดู นะครับ ตัว บล็อกก็จะกลายเป็น3คอลัมน์แบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด9บทความนะครับโดยบทความที่10ก็จะถูก อยู่ในหน้าถัดไปนะครับ ก็ ในส่วนของ Multi Column Order นะครับ จะมีให้เราตั้งอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ Down กับ Access นะครับ Across ก็ อันนี้จะมีจุดแตกต่างนะครับ Down เนี่ยก็จะเป็นการแสดงผล โดยเรียงลำดับ คอลัมน์จาก ใหม่ไปเก่า โดยแสดงจากบนลงล่าง แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนใหม่ทีหนึ่งนะครับ เป็นตัว N แบบนี้นะครับ แต่ถ้า ตัว across นะครับ ก็จะเป็นการ เรียงบทความใหม่สุด จากซ้ายไปขวา แล้วก็ค่อยลงมาครับไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โดย default เนี่ยมันอาจจะตั้งเป็น across หรือว่าอาจจะเป็น down ก็แล้วแต่ตัว template มันตั้งมาเช่นผมอาจจะตั้งเป็น down แล้วก็มา save นะครับ ก็จากเดิมตัว super user case study ตัวนี้นะครับ จะอยู่นี้แล้วก็คราวนี้ตัวนี้มันจะย้ายลงมาอยู่ข้างล่างแทนนะครับ refresh ดู นะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันจะจากแถวที่นอนอยู่นี้กลายเป็นย้ายมาอยู่เป็นแนวตั้ง แล้วก็ ย้อนกลับขึ้นไปแถวที่2คอลัมน์ที่2ใหม่ แล้วก็ย้อนกลับไปคอลัมน์ที่3ใหม่นะครับ โดยเราถนัด การแสดงผลแบบไหนเราก็เลือกตามนั้นนะครับ เช่นผมก็เลือก across เพราะว่าจะนิยมแสดงจากบนแล้วค่อยลงล่าง เอา ครับ ก็ในส่วนต่อมา ครับ ก็จะเป็นลำดับ ของการแสดงบทความนะครับ เราก็จะมีคำสั่งตัว article order ตัวนี้อยู่นะครับ กับดาวลงมานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการลำดับ ตัวบทความนะครับ ในหมวดหมู่นั้นๆนะครับ โดยถ้าเราตั้งเป็น article order เนี่ย มันก็จะ สามารถสลับตำแหน่งของบทความได้ตามต้องการนะครับ แต่ถ้าตั้งเป็นอย่างอื่น เช่น อาจจะตั้งเป็น Type alphabet นะครับ ก็มันก็จะเรียงลำดับตามตัวอักษรนะครับ A to Z นะครับ แล้วก็ title reverse alphabet ก็จะเป็นการย้อนกลับเป็น Z to A นะครับ ไป หรือจะลำดับ เป็น most recent first ก็คือใหม่ขึ้นก่อนเก่าอยู่หลังนะครับ หรือว่า oldest first นะครับ ก็คือเอาเก่าขึ้นก่อนใหม่อยู่หลังครับ ก็ลำดับเรียงไป ครับ ซึ่งจะมีวิธีการ เรียงลำดับ article หลายรูปแบบนะครับแล้วก็นิยมใช้เป็น article ordering มากกว่า เพราะว่าเราสามารถสลับตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็ เราก็จะเปลี่ยน type ใหม่นะครับจาก category block นะครับ select ไป ครับก็ไปที่ article ครับคราวนี้เราก็ มาดูในส่วนของ category list นะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนคล้ายๆกับ category block นะครับแต่มันจะไม่แสดงผลเป็นบล็อกข่าวสารครับจะแสดงเป็น list ของตารางแทนนะครับก็เลือก category list ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น category list แล้ว ครับแล้วก็ชุด category ใหม่ เลือกอันเดิม case study นะครับ แล้วผมก็ save refresh ครับ หน้าก็จะเปลี่ยนจากบล็อก 3 คอลัมน์เมื่อกี้นะครับเป็น list 1แถวลงมานะครับโดย list เนี่ยจะประกอบไปด้วย title นะครับแล้วก็ชื่อผู้ประพันธ์นะครับแล้วก็ hit นะครับ hit คือจำนวนครั้งของคนที่เข้ามาดูบทความนี้นะครับ ก็ จากเดิมที่เป็น รูป intro แล้วก็มี text ก็จะเป็นคลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็น ชื่อหัวเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาข้างในแทนทีนึงนะครับ โดย list ก็จะเหมาะกับพวก บทความที่ไม่มีหัวภาพนะครับก็อาจจะเป็นบทความทางวิชาการหรือว่าอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยเน้นรูปภาพนักนะครับ จะเป็นคำพูดอย่างเดียวก็จะนิยมใช้ list แทนที่จะเป็น article block นะครับ ก็สามารถสลับได้นะครับ list layout ตัวนี้ก็จะมี จำนวนการโชว์นะครับว่า เราสามารถโชว์ได้ หน้าหนึ่งกี่บทความนะครับโดย ดั้งเดิมเนี่ยมันจะโชว์ทีละ10บทความนะครับ เราสามารถมาเพิ่มเลขที่ article to list ตัวนี้ได้ครับว่าอยากจะให้เพิ่มเป็น 15 20 25 นะครับ บทความนะครับ หรือถ้า สามารถแสดงผล ตัว list เนี่ยสามารถเพิ่มจากในหน้านี้ได้ครับว่า จะเพิ่มให้มันหน้าหนึ่งแสดงกี่ตัวนะครับ แล้วก็ จะทำการ save โดยคำสั่ง save นะครับก็ save ของเมนูนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับก็จะมี save สีเขียวปกตินะครับก็คือ save ตอน เวลาเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับแล้วก็ save and close ก็คือการ save แล้วก็ออกจากหน้าตัวแก้ไขนี้นะครับแล้วก็ save and new นะครับก็จะเป็นการ save แล้วก็ออกจาก หน้า นี้ไปยัง หน้า new เมนูใหม่นะครับก็จะเป็นการสร้างเมนูใหม่ต่อเลยนะครับแล้วก็ save as copy จะเป็นการ copy หน้าเมนูตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ close นะครับก็เป็นการออกโดยไม่ save นะครับถ้าไม่ต้องการจะ save ก็ให้กด close ออกมานะครับ ก็กด save and close ตัวนี้ ต่อมานะครับก็ หากเราต้องการจะปิด เมนูชั่วคราวไม่แสดงผลครับ เราสามารถติ๊ก ที่เครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการปิดเมนูนี้ไม่แสดงผลชั่วคราวนะครับ ก็ refresh หน้านี้ดู ครับ ก็เราก็จะไม่เห็นตัว New 2020 แล้วนะครับ ก็จะถูกปิดชั่วคราวไป ถ้าจะให้กลับมาหนึ่งครั้งก็กดติ๊กทีหนึ่งที่กากบาท ก็จะกลับมาเป็นเครื่องหมายถูกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ refresh หน้าดู ครับเราก็จะเห็น New 2020 ตัวนี้นะครับ กลับมา แต่ถ้าต้องการจะลบไปเลยนะครับ ก็กดติ๊กถูกตัวนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดคำสั่ง trash นะครับถังขยะ ครับจะเป็นการ ลบเมนูออกไปนะครับ แล้วถ้าต้องการ จะ เอากลับมาครับ เราก็ต้องไปกดที่ search to นะครับ แล้วก็ตั้ง select status ตัวนี้ drop down ลงมาให้เลือก trash นะครับ ก็จะเข้าไปดูในส่วนของถังขยะนะครับ ก็จะมี new 2020 ตัวนี้อยู่นะครับ เราอยากเอากลับมาก็ติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วก็กด ที่ public นะครับ ก็ กดที่ clear นะครับ ก็จะกลับไป new 2020 เราก็จะกลับมานะครับ ถ้าเราอยากจะลบถาวรก็ติ๊กถูกแล้วก็ trash นะครับ ก็ search to แล้วก็กลับไปอย่างหน้า trash แล้วก็ติ๊กข้างหน้าบทความตัวเมนูที่เราต้องการจะลบนะครับ แล้วก็กด empty trash นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็จะทำการลบเมนูนี้ออกไปนะครับ กดเคลียร์กลับมาอีกทีหนึ่ง ครับ ก็ในส่วนของเมนูก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ